ขณะที่ประเด็นที่ต้องตามกันดูที่นายกเชื่อมั่นเหลือเกิน เมื่อวานนี้ชี้แจงครั้งแรกก็เลยอยากให้ฟังกัน ว่า อาจได้คุยกับทรัมป์ ไอ้ที่ผ่านมาจะเกิดความเข้าใจผิด เพราะ ไอ้หนังสือจาก ยู เอส ซี อาร์ เนี่ยมันมีมาก่อน แล้วนายกถึงได้คุยกับทรัมป์ สุดท้าย บอกด้วยซ้ำไป แม้จะได้เน้นย้ำว่า ประเด็นจุดยืนของเราก็คือเรื่อง ปัญหาชายแดน เจรจา ปฏิญญากัวลาลัมเปอร์เนี่ย ต้องแยกออกจากการเจรจาภาษีการค้า แต่ท่านนายกก็พูดไปกับทรัมป์นะ
ค่ะ
ท่านพูดเอง ว่า อาคนอาทรัมป์อยากให้กู้ระเบิดโดยเร็ว อาก็เลยบอกไปว่าถ้ากู้เร็ว อาขอลดภาษีสัก สองเปอร์เซ็นต์ ได้ไหม
ค่ะ
บอกไปเลยนะ
ขอทำไปตรงๆเลยค่ะ
อาขอไปอย่างนั้นเลย ถ้าเกิดกู้ระเบิดซึ่งเป็นเรื่องปัญหาชายแดนความมั่นคงเนี่ย ถ้าทำให้ได้เนี่ยขอสัก สองเปอร์เซ็นต์ ได้ไหมไปฟังดู
โอ้ยไม่ต้องประเมินเลยท่านประธานาธิบดี เป็นคนตรงไปตรงมานะครับแล้วก็พูดกับผมก็พูด เป็นโอเพนไม่มีอะไรแอบแฝงไม่ได้เป็นการต่อรองใดๆทั้งสิ้น ก็เป็นการบอกว่าโอเคเขาต้องการให้เห็นอะไร ท่านกังวลในเรื่องของการ เก็บกู้ทุ่นระเบิดเนื่องจากไทยบอกว่าถ้ากัมพูชาละเมิดไอ้ปฏิญญาเนี่ยไทยก็จะ ระงับการ ดำเนินการตามปฏิญญา คำว่าระงับไม่ใช่หยุดนะไม่ไม่ใช่ยกเลิกนะเราก็ยังคงเก็บกู้ทุ่นระเบิดต่อไปแต่เก็บกู้ใน การตัดสินใจของเรานะครับที่เขาใช้คำว่า humanitarian demining หมายว่าก็คือเก็บกู้ทุ่นระเบิดในด้านความ มนุษยธรรมซึ่งก็ตรงกับสิ่งที่ประธานาธิบดีทรัมป์เขาต้องการเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เคลียร์เขาก็ happy เลยว่า ยังจะทำอยู่ใช่ไหมถ้าทำอยู่โอเคเลยเดี๋ยวเขาจะไปพูดกับกัมพูชาว่าในจุดนี้เนี่ยต้องอย่าให้มีการ ขัดขวาง นะครับให้เร่งทำงาน กู้ ทุ่นระเบิดให้เร็วที่สุดซึ่งท่านบอกว่าที่ที่ที่ผมเขียนไว้ในรายงานน่ะท่านยังพูดพูดมาเลยว่ายิ่งทำเร็วเท่าไหร่นะเดี๋ยวจะท่านใช้ว่า chopping off chop C H O P อ่ะ chop แปลว่า ตัดออกอ่ะนะ I chop off few percentage of the tariff ท่านก็พูดโจ๊กไม่โจ๊กไม่รู้แต่ว่า คนระดับนี้ถ้าพูดนั้นเราสิ่งที่เราควรจะต้องทำก็คือเราต้อง เร่งทำในส่วนของเราให้ดีที่สุดมันสองหน่วยงานนะหน่วยงานที่ออก หนังสือมายังกระทรวงพาณิชย์บอกว่า Suspend การเจรจาก่อนเนี่ยนั่นเป็น ยู เอส ที อาร์ แน่นอนมันต้องเกิดขึ้นก่อนที่ผมจะจะได้คุยโทรศัพท์กับทาง President ทรัมป์นะครับ แต่อย่าไปอย่าไปซีเรียสกับเรื่องรายละเอียด ของพวกนี้นี่มันมันปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลาผมเห็นดูนายกพูดอย่างนี้อ้าวณวันนั้นสถานการณ์เป็นอย่างนั้นนายกก็พูดอย่างนี้ ใช่ไหมแต่พอมาถึงวันนี้สถานการณ์มันปรับเปลี่ยนไปเราก็ต้องปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์แต่ว่าการปรับเปลี่ยนนั้นต้องเกิดประโยชน์สูงสุดกับประเทศของเรา ไอ้ตรงนี้ต่างหากที่สำคัญ ไม่ใช่บอกโอ้เมื่อวานพูดอย่างนี้สมมติเมื่อวานบอกไปเลยอันตราย เราจะกู้ทุ่นระเบิดอย่างเต็มที่อ้าวถ้าไปพื้นที่อันตรายเขา มี อะไรที่มันแบบเป็นอันตรายกับเราเราบอกก็ยังต้องไปอยู่ดีอ้าวอย่างนี้มันมันมันก็ไม่ได้ถูกไหม เราก็ต้องทำให้มันตรงกับสถานการณ์ได้มากที่สุด
ขณะที่ประเด็นเรื่องกัมพูชา เงื่อนไขของเราเนี่ย หนึ่งกัมพูชาต้องเสียแสดงความเสียใจและขอโทษ
ค่ะ
กรณีฐานไทยไปเหยียบทุ่นระเบิดที่คุณเอามาวางใหม่ สองกัมพูชาต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้นสาม กัมพูชาต้องมีหลักประกันว่าจะต้องไม่เกิดขึ้นอีก เมื่อวานนี้นักข่าวถามนายกคุณอนุทินก็บอกเขาแสดงความเสียใจแล้วแต่ยังไม่ขอโทษ จริงๆไม่มีใครพูดหรอก มาจากแถลงการของกระทรวงกลาโหม
ค่ะ
มาลีนั่นแหละ
โฆษกเป็นคนพูดนะคะ
ที่แสดงความเสียใจเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่หลังจากนั้นเนี่ย เตือนทหารไทยอย่าเที่ยวมาลาดตระเวนในพื้นที่ที่เป็นระเบิดเก่า
แล้วก็ปฏิเสธด้วยว่าไม่ใช่ระเบิดใหม่
นั่นไง อ่านั่นแหละแต่นายกรัฐมนตรีก็บอกว่ามันก็เป็นเรื่องซึ่ง อ่ะไปฟังดูกันแล้วกัน
เรื่องการที่ให้เขาขอโทษเราอย่างเป็นทางการเพราะคนของเราขาขาดอย่างเงี้ย
เราก็ แจ้งความประสงค์ของเราไปให้เขาทราบแล้ว ขอโทษและเสียใจตอนนี้ได้เสียใจไปแล้ว เหลือขอโทษ นะครับก็ ค่อยๆ
อะไรที่ที่เขายังเป็นปรปักษ์กับเราแบบนี้เนี่ยถ้าเขายื่นมือจับแบบวันนั้นที่มาเลเซียเนี่ยท่านนายกจะยื่นมือ
ก็ กองทัพบอกแล้ว เรื่องสัมผัสมือมันเป็นเรื่อง มารยาทผมเจอฝ่ายค้านทุกคนผมก็ยิ้มยกมือไหว้ทุกคนอันนี้เรื่องมารยาทส่วนมารยาท แต่หลักการเราก็ต่างคนก็ต่างมี กองทัพไทยก็บอกแล้วว่า จะกลับมาดำเนินการตาม ปฏิญญาได้ก็ต่อเมื่อความเป็นปรปักษ์ของ กัมพูชาเนี่ย มันไม่มีภัยต่อความมั่นคงของชาติซึ่งเขาก็พูดชัดเจนของเขาอยู่แล้วรัฐบาลก็ต้องไปตามนั้นแหละครับ ไปเห็นอย่างอื่นมันก็ไม่ได้ใช่ไหมครับ
ทั้งหลายทั้งปวง ถ้ารอความชัดเจนก็คือ ถ้าฟังจากท่านนายกแบบนี้นะ ถึงแม้ท่านจะบอกจุดลืนเราแยกเรื่องการค้าเจรจา
ค่ะ
กับเรื่องความมั่นคงชายแดนออกจากกันแต่ท่านก็บอกเนี่ย ถ้าเก็บทุ่นระเบิดเร็ว ลดภาษีให้ผมสัก สองเปอร์เซ็นต์ นะ
ค่ะ
สิบเก้าไปสิบเจ็ดไหม ท่านบอกหยอกหยอกหรือไม่หยอกไม่รู้
โจ๊กหรือไม่โจ๊กไม่รู้
แต่เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ระดับผู้นำพูด
ค่ะ
ถ้ามองในมุมบวกแบบ มุมบวกเลยนะ ที่ทำพูดบนเครื่องบินน่ะ คือมันจะขัดแย้งกับที่อันวากับนายกอนุทินบอก ในแง่ที่ว่าเขาไม่พูดเรื่องภาษี เรื่องชายแดนเนี่ยปฏิญญา ถ้าคุณออกนอกปฏิญญาเนี่ย ไอ้ที่มีข่าว ยู เอส ที ไอ ที่ว่า แต่ทรัมป์พูดบนเครื่องบินหลังจากคุยกับท่านนายกอนุทินกับนายฮุนมาเน็ตนายกเขมรว่า
ค่ะ
ผมใช้ภาษี นั่นไง
ใช้ภาษียุติสงคราม
เออ คือมันขัดแย้งกันไง นี่ก็ทำให้เกิดถ้ามองในทางบวกเอ๊ะ เดี๋ยวเกิดเป็นข่าวใหญ่เลย อ่าโดนัลด์ทรัมป์ได้ประกาศ อ่าได้ไทยลดภาษีเหลือสิบเจ็ด เป็นไปได้ไหม เอามองในมุมว่าผมใช้ภาษีไปลดให้รัฐบาลไทยนะ
ค่ะ
อ้าวเพราะเขาพูดวันนั้นเนี่ยว่าผมใช้ภาษี อันวากับคุณอนุทินบอกแยก ไม่มีเรื่องภาษีทรัมป์บอกวันนั้นว่าผมได้ยุติหลีกเลี่ยงความขัดแย้งให้หยุดและผมใช้ภาษี
อา
หรือจะใช้ภาษีลดให้ไทยอ่ะ
ก็เป็นไปได้ไหมคะ? <chuckles>
ถ้าผู้ชมว่าเป็นไปได้ไหมเอาก็เป็นไปได้ไหม
ก็ ก็พอคิดได้อยู่นะคะ <chuckles>
อ่ะก่อนจะถึงข้อนั้นกลับมาเจรจาก่อนเถอะ อา ยู เอส ที อาร์ ต้องรีบทำหนังสือกลับมาว่ากลับมาเจรจา
ค่ะ
ไม่อย่างนั้นฝั่งไทยตอนนี้เนี่ย เราเดินหน้าทุกอย่างแต่มันเดินข้างเดียวอยู่ไง
ค่ะ หนังสือจากผู้แทนการค้าสหรัฐยัง ยังไม่มาเลยตอนนี้
อ่าฉบับใหม่ยังไม่มาว่ากลับมาเจรจากันเนี่ย เพอเจอเรื่องอะไร หมายถึงลดให้สองเปอร์เซ็นต์เหรอ อ้าว ถ้าเกิดลดได้จริงๆนะ ฮะ นี่พยายามจะคิดแบบสุดชีวิตเลย อ้าว เอาเป็นไปได้ไหม อ้าวนี่ไงเลอะเทอะเอาอีกแล้ว อืม อ้าว